โย่สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่น Seed Zero นะครับ ใช่ครับผม Seed เลข0เลขเดียวนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราเล่น Seed เนี่ยแล้วเป็นโหมดครีเอทีฟแล้วก็ไปสำรวจใต้พื้นดินแบบว่าใต้แบบโอ้โหทะลุโลกท่านผู้ชม เราเจอกับ Entity ที่ไม่รู้กันว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ Entity ตัวนี้มันจะตัวสีขาวทั้งตัวเลยนะฮะ แล้วก็มีความสามารถอะไรไหมก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็คือแบบมันเป็น Entity ที่แบบยืนโง่ๆแบบเนี้ยยืนอยู่ในใต้พื้นผิวโลกนะอ่ะเรามาลองดูดีกว่าว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่เขียนเลข0จริงๆนะ ปรับเป็นโหมดครีเอทีฟได้เลยนะครับ เพราะเราต้องเป็นโหมดครีเอทีฟ โหมด survival ไม่สามารถที่จะขุดดินลงไปปุ๊บแล้ว มันหาไม่ได้นะโยมเราต้องเป็นโหมดนี้บินหาใต้พื้นโลกนะ โอเค เดี๋ยวรอเข้าเกมครับท่านผู้ชมโอเคครับเนี่ยพอเราเข้าเกมปุ๊บเราจะเจอกับ นี่ครับ อันเนี้ยให้เราขุดลงไปได้เลยนะฮะนี่ก็จะมีธงมีถ้ำนะครับ มันก็จะเป็นเกาะหรือเปล่าไม่ใช่เกาะนะครับเป็นแผ่นดินใหญ่เหมือนกันนะโอเค ให้เราขุดลงตรงนี้เลยนะครับ มันจะเป็นตัวบวกเนี่ยให้เราขุดไปเลยนะครับ เนี่ยขุดลงไปเลยตุบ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 แต่พี่จะขุดแบบรวดเร็ว แบบรวดเร็วท่านชาย นี่ ขุดเลยขุดเลยตึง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 โอเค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  จะถึงแล้วหรือเปล่ายังฮะยังไม่ถึงชั้นนี้เลย เนี่ยถึงชั้นนี้ละ เฮ้ยเฮ้ย bedrock มายัง ถึงชั้น bedrock หรือยัง เฮ้ยต้องระวังนะครับ โอเคถึงยัง ยัง เตอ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 เอ้ยเอ้ยถึง bedrock แล้วนะฮะบินไว้ก่อน โอเค นี่นะครับผม ฟึบ โอ้นี่เหรอ แผ่นเปลือกนอกโลกเขาเรียกว่าใต้พื้นโลกหรือเปล่าไม่ใช่มันออกนอกโลกแล้วเนี่ยมันออก map นอก map นะฮะ หลุด map หลุด map เดี๋ยวผมขอทำ ที่ mark ก่อนนะครับเดี๋ยวหลงนะ จุ๊บ อ๋อไม่สามารถวางได้นะคุณดูนะผมลืมไปตรงนี้ไม่สามารถวางบล็อกได้แล้วนะครับ มันไม่วางได้ไม่เป็นไรมางั้นเรามาหา Entity กันเลยโอเคหาเลยครับผมผมจะเริ่มไปข้างหน้าก่อน นะ คือถ้าเราจะขึ้นเนี่ยเราก็ขุดขึ้นไปเลยแล้วกันนะอาจจะไม่ได้กลับไปที่เดิม เพราะเราหาตรงนี้มันมั่วไง หาบินหา จะมาบินหาเนี่ยกลับไปที่เดิมทำไมก่อนใช่ไหม ก็หลังจากที่ผมโอ้โหหามา ค่อนข้างนานนิดนึงนะฮะเกือบ10 นาทีแล้วยังไม่เจอนะครับเป็นอะไรที่แบบ what the fuck มากจริงๆผมหานานวันนี้เนี่ยผมตัดคลิปให้มันสั้นนะอาจจะดูเหมือนไม่นานนะครับแต่จริงผมหานานมากนี่ผมโอ้โห10 นาทีแล้วเนี่ยนี่อัดคลิปมา10 นาทียังไม่เจอนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้ไม่ค่อยโอเคไอ้ Entity ตัวนี้มันหายากไปหน่อยอะ แล้วก็ต้องหาใต้พื้นโลกไง จะหาเจอไงก่อนเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บนึงนะ เนี่ยเขาก็บอกว่าวิธีการหาเจ้านี้ตัวนี้คือ เราต้องเนี่ยเป็นโหมดครีเอทีฟนะครับ แล้วก็บินหาเรื่อยๆ และเขาไม่บอกด้วยไงว่ามันจะหาเจอไงก่อน มันไม่บอกแบบว่าเฮ้ยเราต้องหาเจอพิกัดไหนเนี่ย ไม่มีบอกนะฮะ ไม่มีบอกนะครับ จะหาเจอยังไงวะ นั่นดิ หรือว่าเรา teleport ไปไอ้นี่วะ teleport ได้นะ ขีด TP แล้วก็เขียนว่า 0 0 เอ้ย 0 1 ตัวได้ป่ะ 0 0 แล้วก็ 0 แล้วก็ 0 โอเค ลอง TP 0 0 0 แล้วก็ 0 แล้วก็ 0 ดูนะครับ เพราะว่าเจ้า Entity ตัวนี้มันชื่อว่า 0 หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าถ้าใส่ seed 0เนี่ยจะเจอ แล้วก็แค่ใส่เลข 0 แล้วกัน เพราะมันไม่รู้ว่าจะหาเจอไงนะ อ่ะลองดูนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว คุณดูที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยผมอยู่ที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวนะ ปักไฟก่อน ปักไฟก่อน อยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้ย ผมมาอยู่ที่ไหนไม่รู้ฮะ เนี่ย เรามาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย ขุดลงไป ขุดลงไป ไม่รู้ลงมาที่ไหนครับ เดี๋ยวนะ เออ นี่ไง โอเค มาออกชั้นไม่ล็อกแล้ว โอเค ลงมาดูสิ มีเปล่า ก็ไม่เห็นมีนะ คุณดูเห็นอะไรไหม ผมไม่เห็นว่ะ หรือว่าทำ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณดูเจอแล้ว เจอแล้ว เฮ้ย เราเจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง ให้เรา TP ที่ 0000 นะครับ แล้วก็ขุดลงมานะ จากตรงที่เรา TP มา เฮ้ย เจอเฉยเลย นี่ไง อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันสีขาวหมดทั้งตัวเลยเหรอ นี่นะ นี่เลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีสีฟ้า เฮ้ย เฮ้ย คุณดูมันมีหน้า มันมีหน้า อุ้ย เดี๋ยวมันทำอะไรเราหรือเปล่าอ่ะ มันทำอะไรเราเปล่า มันไม่น่าจะทำอะไรได้นะ มันก็เป็น entity โง่ๆนะฮะ ผมไม่เข้าใจว่ามันทำไมมันต้องมาอยู่ใต้เปลือกโลกนะ ใต้พื้นโลกอ่ะ ก็สรุปก็คลิปนี้เราเจอแล้วนะครับ นี่คนดูเห็นไหม เฮ้ยมันมีจริงครับคนดู ผมไม่ได้โม้เลยนี่เห็นไหมนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน มีแค่นี้เราไม่สามารถทำอะไรมันได้นะคนดู ขอตัวลาไปก่อนครับผม เฮ้ย คนดูมันหายไปแล้วอะหายได้ด้วยเหรอวะ